เป็นครูสอนมาแล้วนะครับ2ปีครับวันแรกที่ได้มาเป็นคุณครูที่โรงเรียนแห่งนี้ก็รู้สึกกดดันเหมือนกันเพราะว่าตอนปีนั้นเด็กค่อนข้างจะซนมากแล้วคือไม่เคยสอนเด็กเล็กมาก่อนพอมาสอนปุ๊บก็รู้สึกว่า เป็นเรื่องที่ปวดหัวพอสมควรเพราะว่าการที่ทำให้เด็กเล็กเนี่ย สามารถจะอยู่นิ่งได้ค่อนข้างจะยากอีกอย่างก็คือเรื่องของการ จัดการเรียนการสอนเด็กเล็กเนี่ยเขาจะมีสมาธิค่อนข้างจะสั้นใช่ไหมครับการจัดกิจกรรมจะต้องคำนึงถึงความพอใจของเด็กช่วงชั้นนี้ก่อนแรกๆก็จะเป็นลักษณะเป็นครูสำเร็จรูปก็คือ มีสื่อสำเร็จรูปมาก็สอนตามนั้นมีหนังสือมาสอนตามหนังสือว่าตามนั้นโดยที่เราไม่ได้ดูไม่ได้ปรับเปลี่ยนหรือว่าออกแบบการเรียนการสอนให้เป็นของเราเลยตอนนั้นก็คือก็สอนไปตามหนังสือเขาว่ายังไงแผนการสอนที่เขามีมาให้เขาบอกว่ายังไงก็สอนตามนั้นไปสื่อที่เขามีให้ก็ใช้อย่างนั้นตลอดไปพอสักพักหนึ่ง ก็พบปัญหาว่าเอ๊ะเด็กเรายังไม่สามารถควบคุมเด็กได้เลยเด็กยังไม่สนใจการเรียนเลยเด็กยังรู้สึกว่าไม่อยากจะเรียนภาษาอังกฤษเลย จนได้พบกับสถานีโทรทัศน์ครูนะครับ รายการแรกที่ดูก็คือรายการครูมืออาชีพนะครับดูแล้วก็รู้สึกว่าเอ้ยมีรายการแบบนี้ด้วยเหรอเมื่อตอนเราเป็นนักศึกษาเองเราเคยคิดน่าจะมีรายการประเภทนี้ให้กับบุคลากรที่เป็นครูหรือเป็นบุคลากรทางด้านการศึกษานะครับก็ยังเคยคิดอยู่ตอนเป็นนักศึกษาว่าเราไม่เคยมีรายการแบบนี้เลยที่แบบ ครูจะได้มีเทคนิคในการสอนต่างๆหรือว่าแลกเปลี่ยนประสบการณ์กับคุณครูที่เขาออกทางทีวีหรือว่า มีการแลกเปลี่ยนในเรื่องของวิธีการสอนหรือว่าดูว่าปัญหาที่เกิดขึ้นเราจะแก้ไขปัญหายังไงครับคุณครูหลายๆท่านที่ได้ออกทางโทรทัศน์ไปนะครับรู้สึกว่า พวกเขาเนี่ยเป็นครูมืออาชีพจริงๆแต่เราเองเนี่ยยังเป็นครูสำเร็จรูปอยู่ ยังรู้สึกว่า วิธีการสอนหรือว่า เทคนิคการสอนของเราเนี่ยมันแตกต่างกับเขามากเลยรู้สึกว่าเรายังเป็นแบบเป็นครูแบบ pattern อยู่ทำอะไรก็คือเป็นแบบที่เขาว่ามาไงแล้วก็เป็นแบบนั้นเป็นบล็อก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 วางไว้รู้สึกว่าเขาว่าไงแล้วก็ว่านั้นตามแต่พอหลังจากที่ดูรายการครูมืออาชีพเนี่ยมีความรู้สึกว่าแผนการสอนเนี่ยมันเป็นของเราเองนะเราเป็นคนที่สอนเด็กในห้อง แผนการสอนต้องเป็นแผนการสอนที่เราทำเอง เป็นแผนการสอนที่เรารู้ว่าเด็กจะต้องได้อะไร จากเมื่อก่อนเนี่ยแผนการสอนจะเป็นแผนการสอนที่ค่อนข้างราบเรียบไม่มีอะไรน่าตื่นเต้น ตรงนั้นเองที่ทำให้เราคิดว่าจะต้องกลับมาปรับในเรื่องของแผนการสอนให้น่าตื่นเต้นน่าสนใจ ให้มีอะไรที่มันประทับใจกับเด็กๆ Good afternoon, everybody. How are you today? Today I'm okay, thank you. Sit down. ขอต้อนรับพวกเจ้าเข้าสู่อาณาจักรของข้า วันนี้ข้าในนามของพระราชาไซมอน วันนี้ข้าจะพาพวกท่านทั้งหลายมาเยี่ยมบ้านของข้าพร้อมแล้วหรือยังที่สองคือเรื่องของการปรับปรุงบุคลิกภาพนะครับ เมื่อก่อนค่อนข้างเป็นคนพูดเร็ว เพราะว่าโดยพื้นฐานแล้วเป็นคนที่พูดเร็วมาตั้งแต่แรกเลย ก็พยายามปรับให้ช้าลง เพราะเรารู้แล้วว่าตอนนี้เรากำลังสอนเด็กชั้นเล็กอยู่ก็คือป.1 ป.2 ป.3 ถ้าเราไปพูดเร็วเกินไปเนี่ยเด็กก็รับไม่ได้ มันก็เหมือนกับซีรีส์ตอนหนึ่งที่อาจารย์ท่านหนึ่งพูดเร็วมากๆเลย แล้วก็มีเทรนเนอร์ที่เขามาปรับ
Catch this ball.
เปลี่ยนบุคลิกภาพของอาจารย์คนนี้ด้วยการที่แบบ
Catch it, catch it, catch it,
ว่า
catch it, catch it,
โยนลูกบอลไปหาอาจารย์ท่านนี้
catch it. Okay. <laughs> Okay, what does that feel like?
ถ้าโยนทีละลูกทีละลูกอาจารย์ก็รับได้รับได้ แต่พอ โยนหลายหลายลูกเร็วๆปุ๊บเนี่ย
Very fast
อาจารย์ก็รับไม่ได้
You couldn't keep up, okay?
ก็เช่นเดียวกับการสอน ถ้าเราสอนในห้องเรียนแล้วก็คือแล้วก็พูดไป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 เรื่อยๆปุ๊บเนี่ยมันก็เหมือนกับเราโยนลูกบอลรัวเป็นลูกๆๆไปแล้วเด็กก็รับไม่ทัน แต่ถ้าเราค่อยๆไปโยนทีละลูกทีละลูกทีละลูก เด็กก็รับได้ มันก็เหมือนกับการที่เราอธิบายให้ความรู้ไป ถ้าเราพูดช้าๆ ค่อยเป็นค่อยๆไป เป็นลำดับเด็กก็จะรับรู้ในเรื่องที่เราสอนได้ค่อนข้างจะดี ต่อไปนี้ข้าจะพาพวกเจ้าไปยังอาณาจักรของข้า บ้านข้าใหญ่ไหม วันนี้ข้าจะพาพวกเจ้าไปเยี่ยมแต่ละห้องในบ้านของข้า อ่ะ ห้องแรกห้องอะไร ห้องนอน ห้องนอน ภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไร อีกทีสิ A bedroom เก่งมากเลย ต่อไปห้องที่สองยังเป็นห้องนอนเหมือนกันอ่ะห้องนอนว่าไงอีกทีหนึ่งสิ พวกเจ้าเก่งมากเลย a bedroom เก่งมาก ต่อไปข้าจะพาเจ้าลงไปที่ห้องใต้ดิน ห้องใต้ดิน ภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไร เก่งมากเลย ห้องใต้ดิน ภาษาอังกฤษเรียกว่า a basement จากเมื่อก่อนจะไม่ค่อยเดินไปทั่วห้อง ก็จะอยู่แต่ข้างหน้ากระดานเท่านั้น พอได้ดูรายการ ครูมืออาชีพในช่วงของ From Good to Outstanding เนี่ยก็ คือคุณครู
And weeks of practice behind her.
ต้อง movement อยู่ตลอดเวลานะครับไม่ใช่เพียงแต่ว่าอยู่หน้าห้องอย่างเดียว
Can
แต่ว่าคือเราก็ต้องเดินไปด้านข้างบ้าง
Up so I can see your designs, please.
ข้างหลัง บ้างมาตรงกลุ่มนักเรียนตรงนี้บ้าง คือต้องไปทั่วต้องใช้พื้นที่ที่เราสอนอยู่เนี่ยให้หมดนะครับ ครอบคลุมหมดทุกที่ A bathroom, a bathroom, a kitchen, a kitchen, a kitchen. ต่อไป a basement, a basement. หลังเห็นไหม a bedroom, a living room, a living room, a living room. ก็อย่างนั้นคือเรื่องของการกระตุ้นผู้เรียนนะครับ เป็นสิ่งที่สำคัญมากเลย ในการที่เราจัด ออกแบบการเรียนการสอนนะครับในแต่ละวิชาหรือในแต่ละชั้นเรียนที่เราออกแบบเนี่ยก็คือเราต้องดูเรื่องของกิจกรรมนะครับ ตรงนี้เองก็คือต้องให้มีความหลากหลายในเรื่องของกิจกรรม อาจจะเป็นเรื่องของกิจกรรมที่เป็นกิจกรรมกลุ่ม กิจกรรมกลุ่มใหญ่ กลุ่มย่อย กลุ่มเล็ก หรือว่าจะเป็นเรื่องของการแสดงบทบาทสมมุติ หรือว่าจะเป็นเรื่องของกิจกรรมเดี่ยวนะครับสำคัญที่สุดก็คือตัวผู้สอนเองเนี่ยจะทำยังไงล่ะ ที่จะทำให้เด็กเนี่ยเกิดการเรียนรู้ ผู้สอนจะต้องเป็นผู้กระตุ้น ให้เจ้าเอาคำศัพท์พวกนี้นะครับ มาใส่ในห้องของพวกเจ้า ช่วยกันคิดสิว่าในห้องที่พวกเจ้าได้ไปเนี่ยอย่างเช่น the living room เนี่ยห้องนั่งเล่นเนี่ย ควรจะมีอะไรอยู่ในห้องนั่งเล่นบ้างนะครับ เมื่อคาถาข้าตกมาถึงมือเมื่อไหร่ ให้พวกเจ้าเริ่มทำได้ทันที พร้อมยัง เริ่ม Picture ได้ไหม ได้ picture ตรงนี้ก็ต้องขึ้นอยู่กับผู้สอนว่าจะหาวิธีการยังไงที่จะมากระตุ้นเด็กได้ ก่อนที่จะหาวิธีการหรือว่ารูปแบบที่จะมากระตุ้นเด็กเนี่ยผู้สอนเองก็ต้องย้อนกลับไปมองในเรื่องของตั้งแต่การออกแบบการสอนเลยว่าจุดมุ่งหมายเนี่ยคืออะไร ผู้เรียนจะได้อะไรนะครับ มีเรื่องของการประเมินเรื่องของวิธีการและกิจกรรมนะครับ เก่งมากต่อไปรองเท้าว่าไง เก่งมากต่อไป There are พยายามที่จะหารูปแบบการสอนที่เหมาะสมกับเด็กของเรานะครับโดยบางตอน ที่ดูก็คือเขาจะเอาของจริง
About if we are making ourselves a magical.
มาให้เด็กดูนะครับให้เด็กมาจับให้เด็กมาสัมผัสให้มาเด็กมาทดลอง
Now the fun really starts.
นอกจากการที่
The children go off to their tables in their groups and they try to create their 500 milliliter potion.
คุณครูเนี่ย จะพูดจะอธิบายอย่างเดียว เนี่ยมันก็คงไม่เพียง พอ ก็คือต้องมี สื่ออย่างอื่นมาประกอบนะครับอย่างเช่นเรื่อง ของอุปกรณ์
You all pour them in on the double.
ต่างๆ พ็อปต่างๆที่ครูนำมาโชว์ให้นักเรียนแล้วก็นักเรียนได้มีโอกาสได้ไปจับได้สัมผัสหรือได้เห็นว่ามันคืออะไรรูปร่างมีลักษณะเป็นยังไงเนี่ยก็นำมาปรับใช้กับตนเองโดยการเริ่มต้นนะครับโดยการเรียนรู้คำศัพท์จากตะกร้า
Oh, wow.
คือผมใช้ตะกร้าเพราะถือว่ามันเป็นสิ่งที่เด็กรู้สึกตื่นเต้นเวลาเราถือตะกร้าไปแล้วคือเด็กอยากรู้ว่ามันมีอะไรอยู่ข้างในคราวนี้วันนี้ ครูอะไรมา ดูซิ เป็นไร ตะกร้าหรือว่าเราจะไปเที่ยวปิกนิกกันวันนี้ ไปด้วยกันไหม โอ้อะ ตะกร้าภาษาอังกฤษนะครับอ่านพร้อมครูนะครับ basket a basket ครูมากี่ใบครับ ใบเดียวต้องมีเสียง ตัวแอะนำหน้าอ่านพร้อมครู a basket อีกทีครับ a basket นะครับคราวนี้ดูซิว่ามีอะไรข้างในเมื่อครูหยิบอะไรออกมานะครับให้บอกครูว่ามันคืออะไรนะครับบอกเป็นภาษา อังกฤษโอเค alright the first one is 1 2 3 อะไร hat เอาไว้ทำอะไร สวมใส่กันแดดก็ได้ทำไม ทำนาก็ได้ครูชาคิดใส่แล้วเป็นยังไงเนี่ย อ๋อ ถอดดีกว่ามั้งอ่ะ อีกทีสิหนึ่งสองสามอะไร ฮะ am อะไร am wearing อะไร ฉันกำลังสวมใส่ am wearing a hat โอเค teacher Shakit is wearing a hat เก่งมากครับคุณครูชาคริตกำลังสวมใส่หมวกอ่ะคราวนี้ต่อไปเป็นอะไรดี ซ้ำ อะไรนะ อีกทีสิ a dress ชุดอะไร ต่อไปหนึ่งสองสาม ยีนนะครับ ใครไม่เคยเห็นกางเกงยีนดูไว้ซะกางเกงยีนแบบนี้ผ้าจะเป็นผ้าสีน้ำเงินนะครับเนื้อจะทำไม หนาๆนะครับ เป็นวิธีการหนึ่งที่นำมาใช้กับเด็กเนื่องจากว่า การสอนเด็กวัยนี้เนี่ยถ้าเราพูดอย่างเดียวบรรยายอย่างเดียวหรือใช้ สื่อที่เป็นสื่อจำลองอย่างเช่นบัตรภาพต่างๆซึ่งมันเป็นของจำลองไม่ได้ของจริงเนี่ยบางครั้งเด็กอาจจะไม่เข้าใจควรจะให้เขาได้จับของจริงได้เรียนรู้จากประสบการณ์จริง จากการจับจากการเห็นจากการได้ดมจากการได้ชิมซึ่งจะเป็นสิ่งสำคัญที่สุดผมว่าการเรียนรู้จากประสบการณ์จริงเนี่ยมันเป็นรากฐานของทั้งหมดเลยนะครับเป็นสื่อที่สำคัญที่สุดมากกว่าสื่อที่เป็นวจนะภาษาอีกเพราะสื่อที่เราพูดหรือเราเขียนอย่างเดียวเนี่ยบางครั้งเนี่ยเด็กระดับเล็กเองเนี่ยไม่เข้าใจนะครับแต่ถ้าสมมุติเรามีอะไรที่แบบว่าเขาเห็นเขาได้จับเขาได้ดมเขาได้ชิมเนี่ยมันทำให้เด็กได้เข้าใจสิ่งนั้นอะได้มากกว่า
ตั้งแต่วันแรกจนถึงณวันนี้ จะถามว่าในฐานะที่ตัวเองได้มีโอกาสได้นิเทศคุณครูบ่อยๆเนี่ยก็จะเห็นการเปลี่ยนแปลงของครูชาคิดเนี่ยชัดเจนก็คือในช่วงแรกที่ครูชาคิดมาในเรื่องของเทคนิคต่างๆคุณครูชาคิดจะยังไม่ค่อยมีหลังจากที่ทางโรงเรียนได้รู้จักกับโทรทัศน์ครูแล้วก็ได้แนะนำให้กับคุณครูชาคิดและคุณครูท่านอื่นๆเราจะพบว่าคุณครูชาคิดมีเทคนิคการสอนที่หลากหลายมากยิ่งขึ้นดีมากยิ่งขึ้นตรงนั้นต้องบอกว่าคุณครูเปิดใจแล้วก็สามารถที่จะนำเอาเทคนิคต่างๆที่เป็นเกร็ดความรู้ที่ดู 15 นาทีในแต่ละเช้าเนี่ยมาปรับใช้ได้เป็นอย่างดีตรงนี้ถือว่าคุณครูชาคิดเปิดใจแล้วก็นำมาพัฒนางานของตัวเองที่เห็นผลชัดเจนมากยิ่งขึ้น
เมื่อก่อนนั้นตอนที่เป็นครูสำเร็จรูปเนี่ยรู้สึกว่าท้อใจเหมือนกันรู้สึกว่า ทำไมฉันต้องมาเป็นคุณครู ทำไมต้องมาเหนื่อยกับสิ่งที่มัน เป็นสิ่งที่เหนื่อยทำไมเราต้องมาเหนื่อยกับสิ่งนี้แล้วรู้สึกว่าบางครั้งพอเราท้อใจปุ๊บเนี่ยเราใช้อารมณ์กับเด็กเรากลายเป็นคนไม่ค่อยมีเหตุผลเราลดค่าความเป็นครูลง ถ้าเป็นอย่างนี้ต่อไปเนี่ยก็คงเป็นครูไม่ได้ถ้าในเมื่ออยากเป็นครูอยู่ในเมื่อยังรักอาชีพครูอยู่แล้วรู้สึกว่าอันนี้คือทางของเราแล้วเนี่ยเราต้องมาปฏิวัติตัวเองต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองการเปลี่ยนแปลงตัวเองหรือว่าการที่จะลุกขึ้นมาทำอะไรเนี่ยมันก็ต้องลุกขึ้นมาทำด้วยตนเองเราได้แนวความรู้ได้คำปรึกษาจากคนรอบข้างได้วิธีการเทคนิคต่างๆจากรายการครูมืออาชีพแต่นั้นมันก็ไม่เพียงพอสำหรับการที่เปลี่ยนแปลงตัวเองสิ่งแรกคือเราต้องพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองต้องเชื่อมั่นในตัวเองคนเราไม่ได้หยุดเพียงแค่นี้ต้องเรียนรู้ต่อไปเรื่อยๆ